อืม <chuckles> เออ <chuckles> เหลืออีกสองนาทีจะลงแล้ว เหลืออีกสองนาที อืม <chuckles> ห้าพันแล้วเหรอ ห้าพันแล้วเหรอ ยังไม่ถึงหกพันเลย อุ้ยขอบคุณครับ พี่มด ใช่ไหมครับ พี่มดลี่ เขาพิมพ์ผิดลำดับค่ะ เข้าใจได้หลายคน เข้าใจได้หลายคนยาก หมายถึงยังไงครับ เขาแบบที่บ้านยากเหรอครับ เลยพิมพ์ผิดอย่างนี้เหรอ หรือว่ายังไง ทำไมถึงไม่สอนคะ ไม่สอนหรอกครับ ความรู้ผมน้อย สอนคนไม่ได้หรอก <chuckles> พูดเล่น อืม ฟอร์ดอ้วนนะ อ้วนอะไรอ่ะ ผอมลง เดี๋ยวไลฟ์สวนทุเรียนด้วยเปล่า อยากดูป่ะ อยากดูป่ะ ถ้าอยากดูเดี๋ยวจัดให้ คิ้วคืองอกเร็วแท้ เอา พี่ผมก็ อันลาสิกขามาหลายเทื่อแล้วเด้ <chuckles> อยากดูโอเค อ่ะบ่ายสองละ ไม่ได้ทำครับ อยากทำเหมือนกัน ไปสอบครูผู้ช่วยก่อนจ้ะ อ๋อบอครับบอ บอสอบดอกครับ ผมสิเป็น เอ่อ ซี อี โอ อยู่ที่อันจันครับ สิเป็น ซี อี โอ อยู่ที่นี่ละ ผมบอก บอสอบแล้ว ผมสิเป็น ซี อี โอ อยู่จันทบุรีครับผม <chuckles> ไปดูสวน บอสสวนทุเรียน นี่ครับเนี่ยผม ผมก็จะไปดูสวนผมแล้วในอนาคตเนี่ย ใช่ คือพอดีว่าผมได้ เอ่อ คุณหมูครับ เขา พี่หมูอ่ะ เขาให้สวนทุเรียนผมครับ ผมก็ต้องไปดูแล ใช่ ผมก็ดีใจมาก ได้ไปดูสวน นี่จะไปดูสวนด้วยตัวเองเลยนะ เป็นสวน สวนตัวเองนะเนี่ย เออ เขาเซ็นให้เรียบร้อยเลยครับ ซี อี โอ ใช่ ผมก็ต้องไปดูเนี่ย เก็บดอกใบอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปกำจัดให้เรียบร้อย <chuckles> ยึด ยึดไม่ได้เลย อยู่เลยจ้า ตื่นก่อน โอ้โห ใครวะเนี่ย ตื่น โอ๊ย ไม่ได้ฝันนะ พูดจริงเปล่า เอ้า จริง แม่ปุ๊ก ผมพูดจริง นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ย อยู่จันทร์นี่แหละครับ อยู่ที่จันทร์นี่แหละ คักหลาย เอ้าอีหลีตัว คักตัว ลองหยิก อ้อย เจ็บจังเลย <laughs> ฟอร์ดอายุกี่ปีลูกยี่สิบสองครับ ยี่สิบสอง เข้ายี่สิบสองแล้วครับ ดีใจมาก <laughs> และดูมีความสุขทั้งสอง น่ารักฝุดๆ ขยันกันมาก ไปแล้วนะ ทุกคนผมไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนติดตามเท่าไหร่ละ อ่ะ ขออีกสองร้อยได้ไหม ผมขออีกสองร้อยติดตามได้ไหม จะได้ลงแล้ว ช่วยกันหน่อยเร็ว ห้าสองสี่ห้า อ่ะ ผมขอ ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ขอห้าห้าศูนย์ศูนย์ ผมจะลงเลย มาช่วยกันหน่อย แล้วก็ แล้วก็จะพาไป อ่ะ ถ้าติดตามไว้เดี๋ยวจะพาไปสวนทุเรียนต่อ ช่วยกันก่อนครับ นี่ สองเก้าศูนย์ละ ห้าสองเก้าศูนย์นะพี่ ขาดอีก สองหนึ่งศูนย์ อ่ะ ถ้าเพิ่มมาเดี๋ยวไปสวนทุเรียนต่อ เดี๋ยวสิแบบพาไปม่วน แบบซิเว้าแบบให้แบบหลายๆเลย แบบสิพาไปเดินดูแบบอันต้นดูแบบราก รากแก้วรากหยังแบบให้เบิดเลย อ่ะ สามร้อยแล้ว ขาดอีกร้อย เท่าไหร่วะ ขาดอีกร้อยแปดสิบ ไปนำ เอาก็กดติดตามให้ดึง สิพาไป เอ่อ เอิ้น สิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งอันสวนแหม คันสิได้รดน้ำรดหยัง ก็พาไปเบิ่งสวนทุเรียน อันอยู่บนเขาดุน อยู่บนเขาดุน งามคัก เท่าใดแล้ว เหมือนหลอกเด็กนักเรียนนะคะ <laughs> เอ้า สามร้อยห้าสิบสี่แล้ว ขาดอีกร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบปุ๊บ อันติดตามมาอยู่จันทร์โดนกลืน <laughs> ติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณมากครับ คาเม เยย เลียว สนอมเตอปอง อันมันนี่เด่นมันนี่เด่นมาทัวกาอีเนกิกยายขเมเตอ บอง บองไพดีกีปรับทากิยายขเม เอ็งก็มันเด้งทาขเมกรอมหรือขเมกัมพูเจียจะนะ กีปรับทาเอ้ยตัวยายขเนียมือทาก็เอ่อขเมเด็กขเนียโอ้ย เอ็งก็จำตัวมือว่า เฮ้ย เสียง เสียงมาละ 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 อุ๊ยขาดอีกร้อยสามสิบครับ ขาดอีกร้อยสามสิบครับติดตามให้หน่อยเร็ว ขยันพูดซะด้วยนี่แกพูดจริงกีทาเอ่ยตัวมือทากีเธอกาจนากียอยทาเองโอ้ยยายขเมโอ้ยยายโอ้ยจะแน่นะ เองน้องบานเด้งถ้าเกิดมือมูอีข้างหน้า เบอร์ขเมขเมกัมพูเชียนี่เองยอยมันก็เต้เบอร์เออกีเฮาทาสเลยนะ เออ สวยเบอร์เบอร์สวยเองก็สดับมันแจงยอยมันเกิดยอยเกิดแต่ขเมจะแน่เหยบัดขเมกรม กีเฮาทาขเมกรมนี่แบบขเมกัมพูเชีย กีเฮาทาจนาบัด อะไรนะกุยเออกีเฮากุยบะกุยนี่สดับมันแจงเลยบะกุยนี่มันบานเลยบองบะขเมนี่พอพอสดับแจง บะขเมกรมนี่ก็มันโซบลาติ ลุย <laughs> ตามแล้วจ้ะขอบคุณครับ อ่ะขาดอีกขาดอีกเก้าสิบแปด ขาดอีกเก้าสิบแปดครับ อยากรู้ค่ะครูสอนด้วยได้เลย หุยโมเฮยโมเฮยกีกีจงแจงโมเฮยแกจะออกมาแล้วแกจะออกมาแล้ว พี่แพรรี่ พี่แพรรี่ มัวเฮยแปลว่ามาแล้วเอ้ยน้องมูเฮยน้องมูเฮย งูตึกรุยไฮดิ้ง งูตึกรุยไฮดิ้ง ลื่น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  ซอมปรำเป็นปรำ ติดตามก่อนครับติดตามก่อนนิว ขอดูนางหน่อยเอาห้าพันห้าไปเลยพาไปดูเลย ห้าพันห้าพาไปข้างในเลยเสียงมาแล้ว โป้ยโป้ยโป้ย <laughs> ติดตามแล้วจ้าขอบคุณครับ เรียกที่รัก ผมเรียกปุ้ยปุ้ยมันคือหมาพี่ให้เรียกไอ้ปุ้ยว่าที่รักอย่างนี้เหรอครับ <laughs> ปุ้ยที่รักอย่างนี้เหรอที่รัก ทุกคนจะถึงยังเนี่ยอุ้ยสี่เจ็ดแล้วสี่เจ็ดแล้ว ห้าพัน เสียงวีน พี่แพรรี่ <laughs> แกคุยกับไอ้ปุ้ยอยู่ แกคุยกับไอ้ปุ้ยอยู่ <laughs> อุ้ยทุเรียนพร้อมแล้วอ่ะสลันสลัน สลันเหรอ ปุ้ยที่รักเนี่ยเหรอ เอฟ ซี อยากเจอหัวหน้า ช่องใหม่เหรอลูกใช่ครับผมจะสร้างไว้ประมาณอ่ะจริงๆอันนี้พูดจริงนะผมจะสร้างไว้ สี่ช่อง ทุกคนต้องไปกดติดตามเลยไม่รู้แบบบางวันผมอาจจะไลฟ์ช่องไหนช่องไหนอะไรอย่างงี้ทุกคนต้องกดติดดาวไว้เลยนะฮะ อ่ะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วจะถึงแล้ว ใช่แกไปทำผมแดงมาครับไงผมก็ไปฝากดูเลยไปฝากดูในแอปฟ้าด้วยครับ เนียงเนียงเออเอาเนียงเนียงเนียงมาแน่ลื่น <laughs> อ่ะห้าพันห้าโอเคปะเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพา พาไปดู อุ๊ย
อะไร
มีคนอยากเห็น
อะไร
บอกว่าวีนมาแต่ไกลเลยนะ
วุ่นวาย
<laughs> นั่งเมาส์อยู่เลยเมื่อกี้
มาว่าไงคะ
เมาว่าพี่แพรรี่น่ารักมากเป็นคนที่ไม่ค่อยวีนเป็นคนที่ชอบไม่ชอบกินหวานอะไรอย่างนี้น่ารักมากทำอะไรก็แบบบอกตลอดไม่ค่อยด่าไม่ค่อยอะไรอย่างนี้
จริงเหรอคะ
<laughs> จริง จริง
ทุกคนจริงไหม
จริง
หอมแฟนนะ
อาบน้ำยัง
กล้าพูด
ฮะ เอาดีๆ
ตลกตลก
อาบน้ำหรือยัง
กนุย วายไม่มีแฟน
<laughs> ว้าย
วายไม่มีแฟนกัน
ว้าย เออ ต้องไปบอกยายแล้วเนี่ย
ทำไม
ท้องก่อนแต่ง
อีบ้า
<laughs> กะเลยเอ้ย มีกล้องวงจรอยู่นะนี่
ก็มีก็แล้วแต่สิ
มาจับอะไรตอนนี้
จับหำ
อุ้ยเดี๋ยวปิวอีก โอ้ย มีคนบอกว่าผมแดงน่ารักมาก
ที่เราเอาลูกฉันไปใส่สีแดงนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ไม่ตื่นนะ
เออโอ้ยน่ารัก งดขึ้น <laughs> แพรรี่น่ากลัวมากอุ้ยไม่ใช่ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ อ๋อน่ารักน่ารัก เกลียดเกลียดคุณสองคน <laughs> ไม่มีการวีนนะครับช่องนี้ไม่วีนนะ โตรัวพยาย เอ่อจับโกนกี
เฮ้ยอะไรโกนกีโกนเกิน
อืมไปทุกคนผมลงแล้วนะ ลงละลงละ
ฮะ
ทุกคนติดตามให้หน่อยเร็วติดตามให้หน่อย
ครับครับ
ขอ
ป่วยเป็นหัว
ขออีก ร้อยหนึ่งเร็วขออีกหนึ่งร้อยคนเร็วเดี๋ยวให้ดูอีกอะ ถ้าถ้าถึงหนึ่งร้อยคนเดี๋ยวให้ดูอีกเลย อะไรนะโหนกระแสเลยเหรอ น้องฟอร์ดพูดเขมรหน่อยจ้าลื่นก็ติดตามเจ๊เข้ามาลื่นน้องตู้เฮ้ย น้องตู้เฮ้ยน้องตู้เฮ้ย โมลื่นโมลื่น ห้าหก ไปห้าเจ็ดไปห้าเจ็ดเร็วทุกคนผมขอ จะลงแล้วเนี่ย ก่อนลงมาขอให้ชื่นใจสักหน่อยขอเป็นห้าพันเจ็ดร้อยผู้ติดตามให้ผมหน่อยครับกดติดตามให้ผมหน่อยเร็ว จะลงแล้วเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยคนเนี่ยเร็วช่วยผมหน่อยเร็ว จะลงแล้วเดี๋ยวพาไปดูสวนทุเรียนด้วยมา หมั่นไส้เอ้ย <laughs> อย่าเลยอย่าหมั่นไส้ผมเลยขอร้อง นานๆทีจะแบบ มีแฟน เอาเร็วๆจะเจ็ดร้อยแล้วเนี่ยเหลือ สามสิบแปดเอง สามสิบแปดคน อะไรพี่วันชัยมาหมั่นไส้อะไรเอ่ยตัวเองก็มีแฟนแหม <laughs> อยากมีแฟนแบบประกรณ์ ทำบุญเยอะๆนะครับ ทุกคนกดติดตามให้ผมหน่อยเร็วอ่ะเหลือยี่สิบคนเหลือยี่สิบคน ยี่สิบคนไปละ จะไปแล้วเหรอพี่ โอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วขาดอีกสี่คนขาดอีกสี่คน